หลายเลย โอ้ได้มาแขวงอีก
โอ้โห
สองไอ้น้องพา
มะเขือ มะเขือพวง
เอามาเก็บผักครับทุกคน
เต็มละอ่ะจู
ไปจู จูไปว่ากลับครับทุกคน นี่ครับแถวนี้สิเป็นป่าพักป่าอย่างของไทยบ้านเลยครับผม บรรยากาศบ้านๆหากินแบบบ้านๆครับบ่มี โรคบ่มีภัยบ่มีสารเคมีครับ ตื่นเช้ามาอยากได้ผักกะพากันย่างออกมาเก็บผัก สองไอ้น้อง
เอาไปจำเกีย
สองไอ้น้องเมื่อคืนลมเบาจน
และ
12 โมง ตื่นมายังบ่พากันนอนเฮาจนนอนบ่หลับ เสียงจักไอ้ย่างร้องเพลงร้องหยัง
โอ้ยเรา